เมื่อพระอาทิตย์ได้เริ่มสาดแสง ก็เป็นสัญญาณของการเริ่มต้นของวันใหม่อีกครั้ง เช้าวันนี้ก็คงเป็นวันวุ่นๆอีกวันหนึ่งของวัยรุ่นหัวงอกอย่างพวกเรา ที่ได้ตัดสินใจออกเดินทางตามความฝันกันอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ดูเหมือนความฝันของเราจะไกลขึ้นจากครั้งก่อน โดยครั้งนี้เราตั้งใจจะเดินทางโดยมีจุดหมายปลายทางที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีระยะทางประมาณ หกร้อย กว่ากิโลเมตร โดยรถคู่กายของเรา การเดินทางในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร จะราบรื่นเหมือนที่หวังไว้ หรือจะมีอุปสรรคอย่างไรบ้าง เราก็คงไม่อาจคาดเดาได้ แต่ก็คงได้แต่หวังว่าทริปนี้เราจะสามารถผ่านทุกอุปสรรคไปได้ และไปให้ถึงยังจุดหมายที่เราอยากจะไปสักครั้งได้อย่างปลอดภัย
และแล้วทริปนี้เราก็มาถึงเชียงใหม่ ทางเมียงเชียงใหม่ถึงแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็แวะพักรถอยู่ที่ชุมแพครับ กินกาแฟก่อน เดี๋ยวจริงๆวันนี้ตั้งใจจะไปเชียงใหม่ แต่ไม่รู้ว่าจะไปถึงจังหวัดไหนเนาะก็เหมือนเดิมครับทริปกวางน้อยค่ำไหนนอนแน่นนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามนะครับ แล้วก็เก็บภาพที่สวยมาฝากว่าวันนี้จะไปถึงไหม หรือว่าจะได้นอน เขาค้อพิษณุโลกลำปาง หรือลำพูนอ่าโอเคครับ ติดตามนะครับนี่ครับ
ซื้อจิ้มนิ้วดีกว่าวะรอบหน้าหรือแม่งเอาไปตัด เอากรรไกรตัดแล้วก็ให้เย็บปลายมันให้ดีวะ
อะไร
นี่คือ
มึงตัดหัวออกเลยให้นิ้วมันโผล่แบบกูเนี่ยมึง
ก็นั่นแหละ
กูบอกให้มึงซื้อแบบกูไม่เชื่อ
เราเริ่มออกเดินทาง โดยใช้เส้นทางถนนมะลิวัลย์ หรือที่เราเรียกว่าทางหลวงหมายเลข สิบสอง จากอำเภอชุมแพ เดินทางมุ่งหน้าสู่อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อพักรถและเติมน้ำมันกันอีกครั้งครับ สายลมที่พัดกระทบกับใบหน้า ทำให้เรารับรู้ได้ว่าลมหนาวกำลังมาเยือน ความเขียวขจีของต้นไม้ริมทาง ดอกหญ้าที่กำลังบานสะท้อนกับแสงแดด ทำให้เรารู้ว่าการเดินทางในครั้งนี้ช่างสวยงาม และสร้างแรงบันดาลใจ เติมพลังให้กับเราได้เป็นอย่างดี
ก็เลยเอาอย่างนี้แหละพอดีแหละครับ ไปทีละร้อยโลบังคับพัก ใช่
ครับ ตอนนี้ก็นั่งพักอยู่ที่ปตทเขาเรียกอะไรน้ำหนาวนะครับ ก็
น้ำหนาวหรือเขาค้อ
เขาค้อเออ เขาค้อก็เดี๋ยวอีกห้าสิบกิโล เราจะไป
ไปเที่ยวที่ไหน
นัดพบด็อกเตอร์เล้งกัน
อ๋อจากเชียงใหม่จะกลับบ้านอุบลครับ
นะครับด็อกเตอร์เล้งนะครับ ก็วันนี้เจอพี่เขานะครับ
คนอุบลครับ
พี่เขากำลังจะกลับอุบลครับ มาจากเชียงใหม่ ขออนุญาตเอาถ่ายพี่นะครับขอบคุณมากครับให้พี่ปุ้ยเติมน้ำมันก่อน
กูก็อยู่ซ้ายแล้วนะ ไม่ให้ไม่อยู่
หลังจากที่เราแวะพักรถ พักคน และเติมน้ำมันที่อำเภอเขาค้อ เราก็ออกเดินทางต่อครับ เพื่อไปพบกับสมาชิกอีกท่านหนึ่งที่จะเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกันกับเรา โดยเรานัดหมายกันที่อำเภอชาติการครับ เราก็ใช้เส้นทางเดิม ทางหลวงหมายเลข สิบสอง มุ่งหน้าเข้าไปสู่จังหวัดพิษณุโลก ผ่านหมู่บ้านเขกน้อย เขกใหญ่ เราไปเลี้ยวขวาตรงสามแยกบ้านแยง ผ่านอำเภอนครไทย มุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอชาติการครับ
เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ปตท.ชาติการนะครับ นัดด็อกเตอร์เล้งเอาไว้ที่นี่นะครับ ครับผม สวัสดีครับด็อกเตอร์เล้งครับ เจอกันแล้วนะครับ คนนี้คนนี้ใครครับนี่ คนนี้ใครครับฮะอ๋อแฟนเหรอ แค่แฟนใช่ไหมกำลังหาห้องพักกันที่ลำปาง หน้าตาเคร่งเครียดมากตอนนี้ คืนนี้ไปไม่ถึงซะและเชียงใหม่
โรงแรมลำปาง
เดี๋ยวไปดูกันคืนนี้จะได้นอนที่ไหน ครับก็หลังจากที่พักทานข้าวทานกาแฟกันเสร็จแล้วนะครับ ก็จุดหมายปลายทางต่อไปก็จังหวัดลำปางนะครับ วันนี้เราตกลงกับสมาชิกกันนะครับ ว่าเราจะไปนอนที่ลำปางกันนะครับ ติดตามกันต่อไปนะครับ ไปโก้
รถเป็นไรครับ
ไม่ มันไม่อยากไป มันเหนื่อย
กลับบ้านกันไหมครับ
มันเหนื่อยแล้ว เอาขึ้นรถหกล้อได้ไหมวะ หกล้อขนกลับขอนแก่น โอ้ย ทุกทริปต้องมีตำนาน ทริปนี้งานเข้าครับ ลูกชายหมดแรงแล้ว สงสัยไม่อยากไปนอนลำปาง สงสัยอยากนอนปั๊ม ติดเถอะ
บางครั้งปัญหาและอุปสรรคก็มาหาเราอย่างไม่ทันตั้งตัวครับ สิ่งที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น บางครั้งมันก็มาแบบเงียบๆ ไม่ทันได้รู้ตัว การเดินทางในครั้งนี้ดูเหมือนจะไม่เป็นดังที่เราตั้งใจครับ แต่หากเราได้มองอีกมุม มันก็ทำให้เราได้มีโอกาสได้รู้จักกับอำเภอชาติการมากขึ้น จากที่คิดแค่เป็นเพียงทางผ่านเพื่อขึ้นเหนือเท่านั้น แต่พอเราได้มีโอกาสมาสัมผัสกับวิถีชีวิตของคนที่นี่ มันก็ทำให้เราได้รู้ถึงความมีน้ำใจและมีเสน่ห์ของวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของคนที่นี่ครับ ขอบคุณมิตรภาพและน้ำใจไมตรีที่ดีของเพื่อนร่วมทางทุกคนและคนที่อำเภอชาติการที่แห่งนี้ด้วย คืนนี้คงได้นอนเอาแรงที่นี่ คิดหาทางแก้ปัญหาในวันพรุ่งนี้ต่อไปครับ แล้วพบกันในวันที่สองของทริปเชียงใหม่ครับ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
ปิดทริปเชียงใหม่ลำปางทุกอย่าง พรุ่งนี้รอขึ้นยานแม่ รถพัง โอ้โห แม่งโคตรสวยเลย สรุปว่าทริปนี้ไปไม่ถึงเชียงใหม่นะครับ เจอกันรอบหน้า สวัสดีครับ